English on Tour ร่วม on tour โดย m i X The Next Peak ขั้นตอนสำคัญของคนจะทำครัวนะคะ ก็คือการเตรียมวัตถุดิบค่ะ ไข่เจียวหมูสับของเราจะต้องเตรียมอะไรและทำยังไงบ้าง Let's have a look. เริ่มจาก chop some spring onions. Chop some spring onions. หั่นต้นหอมก่อนเลย ถัดมา mince some pork. Mince some pork. สับหมูนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อด้วย dice some carrots. Dice some carrots. หั่นแครอทเป็นทรงลูกเต๋าค่ะ แล้วก็อย่าลืม slice some tomatoes. Slice some tomatoes. หั่นมะเขือเทศเป็นแว่นๆ เอาไว้ตกแต่งจานค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ไข่เจียวหอมๆของเรา ใครจะเข้าครัวทำเมนูไหน อย่าลืมเอาภาษาอังกฤษไปใช้ด้วยนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ m i X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ